สวัสดีครับวันนี้มีโอกาสได้กลับมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมพอดีได้ชนะมารนะครับ ลูกเคลือบนะครับ เคลือบน้ำเงินนะครับครามสีสีน้ำเงินครามนะครับเจ้าทะเลใต้นะครับผม อองค์นี้เป็นพระที่หายากนะครับเป็นสายจตุคามที่หายากมากอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ผ่านมือผมมาไม่กี่องค์เองนะครับผมแล้วก็เพิ่งได้องค์นี้มานะครับผม นะครับเพิ่งได้มาเมื่อต้นเดือน ตุลานะครับผมต้นเดือนตุลาปีหกหกนะครับอันนี้ก็ทำคลิปเก็บไว้นะครับ เหมือนเป็นการบันทึกประวัติด้วยนะครับ องค์นี้นะครับสีน้ำเงินครามนะครับ ปี สี่เจ็ดนะครับรุ่นชนะมารนะครับเป็นสีที่หายากมากนะครับจะมี เคลือบเขียวศิลาดลนะครับ แล้วก็สีครามนะครับเขาเรียกสีครามเจ้าทะเลใต้นะครับองค์นี้นี่พิเศษนะครับ องค์นี้พิเศษ ตรงที่ นะครับโค้ดนะครับ โค้ดนะครับเป็นโค้ดอุ นะครับโค้ดอุ นะครับโค้ดอุนี่สร้างน้อยนะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบองค์นะครับผม นะครับแล้วก็หมายเลขนี้สวยงามมากนะครับหมายเลขแปดสิบเก้านะครับเป็นเลขที่ เป็นมงคลนะครับ แปดสิบเก้านะครับเลขแปดก็ เปรียบเป็น infinity นะครับไม่มีที่สิ้นสุดนะครับผมเลขเก้าก็คือ การหมายถึงก้าวหน้าก้าวไปข้างหน้านะครับ นะครับ อันนี้คือ อ องค์ที่หายากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผม นะครับโค้ดปกติจะเป็นโค้ดนะนะครับผมอันนี้พิเศษนะครับจะเป็นโค้ดอุมีประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบองค์ในโค้ดนะนี่จะมีประมาณรออ่าห้าร้อยองค์นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด อันนี้ก็จะเป็น องค์ที่หายากมากนะครับเคลือบสีได้สวยงามมากนะครับผมวันนี้ก็เอามาให้ชมกันนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เคยเคยทำคลิปไปแล้วนะครับผมเกี่ยวกับ ชนะมาร นะครับในในสีน้ำเงินเหมือนกันแต่อันนั้นจะเป็นโค้ด นะนะครับผม อันนั้นจะเป็นโค้ดนะขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาสมัยก่อนนะครับก็ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมก็ไม่ได้ตามราคาตั้งแต่สมัยนู้นนะครับแต่ณปัจจุบันนี้นะครับองค์นี้นี่ ผมซื้อมาเมื่อต้นเดือนตุลานะครับปีหกหกนะครับ องค์นี้ผมซื้อมาหลักหมื่นนะครับผม องค์นี้ซื้อมาหลักหมื่นนะครับ อันนี้คือราคาผมซื้อนะครับหลักหมื่น นะครับราคาขายออกนี่ก็หลักหมื่นเช่นเดียวกันครับ แต่องค์นี้ก็ ถ้า ถ้า โชคดีอยู่กับผมนะครับก็ ผมก็อยากจะเก็บไว้ใช้เองนะครับอยากจะมีเก็บไว้สักหนึ่งองค์นะครับโค้ด โค้ดอุนี่ผม เคยได้มาแค่สององค์นะครับรวมรวมทั้งองค์นี้นะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ หายากแล้วก็สวยงามครับ คนก็ ในสายองค์พ่อนะครับที่นิยมองค์พ่อก็นิยมกันนะครับรุ่นชนะมารนะครับชื่อก็ดีมากนะครับผมพิธีดีมาก นะครับ พระก็ปีลึกนะครับผม สวยงามนะครับ ตามแบบฉบับของ สายจตุคามนะครับผม สวยงามนะครับดู ราหูดูองค์พ่อนะครับบึกบึนนะครับ ลำสันดูแข็งแรงนะครับ ครับ เอามาแบ่งปันกันชมนะครับ ก็ถ้ามีอะไรสวยๆใหม่ๆก็เราจะมาอัปเดตกันต่อนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ